สนับสนุนโดย Benefit โปรตีนดีๆจากพืช
ว่าสวทุกวันเนี่ยเป็นผู้มีอิทธิพลไหม เช่น สวบางคนแถวแถววัดบางคลาน อันนั้นน่ะ นะ ก็ แสดงอาการต่างๆทำเป็นนักเลง จะตบพระจบเจ้าวาดบ้าง นะเจ้าวาดจะเข้าวัดเข้าวาก็ ไม่ยอมให้เข้าวัด นะครับ มีคำพิพากษาแล้วก็ยังไม่ยอมเนี่ย ไอ้แบบนั้นนะเรียกว่าผู้มีอิทธิพลไหมสวประเภทนั้นนะ ดาก็ตอบกระทู้นะครับว่า นะใครว่าผมเป็นนักเลงผมไม่โกรธ นะใครว่าผมเป็นนักเลงผมไม่โกรธนะนะครับผมไม่ใช่อันธพาลอันธพาลกับนักเลงต่างกันอันนี้คุณชาดาให้สัมภาษณ์เขาบอกว่าเขาจะปราบผู้มีอิทธิพล นะจับติดคุกขึ้นทะเบียน นะตรวจสอบภาษี ใช้กฎหมายฟอกเงิน นะแล้วก็ยกตัวอย่างในเวเนซุเอลา นะต้องบุกเข้าไปในคุก นะเพราะผู้มีอิทธิพลไปอยู่ในคุกแล้วก็เสร็จแล้วก็ กินอยู่สบายอยู่ในคุก ติดคุกก็ยังมีเครือข่ายมีเงินมีลูกน้อง <coughs> สั่งฆ่าคนได้ <coughs> นะผมฟัง ชาดาพูดเนี่ยผมว่ามันก็เข้าท่านะ นะถึงแม้จะ เคยเป็นผู้มีอิทธิพลถูกกล่าวหาว่าเป็นมาเฟียหรืออะไรต่างๆแต่ว่า เมื่อคุณชาดามาเป็นรัฐมนตรีช่วยมหาดไทย ผมว่ามันก็ดูเข้าท่านะถ้าทำงานจริงนะฮะก็ติดตามกันต่อไปว่าคุณชาดาจะปราบผู้มีอิทธิพลสำเร็จหรือไม่ นะครับ ดูกันต่อไปนะครับว่าคุณชาดาจะเอาจริงเอาจังไหม ไม่ใช่แค่ขึ้นทะเบียนอย่างเดียว เพราะฉะนั้นก็ฝาก ท่านรัฐมนตรีชาดาช่วยปราบปรามผู้มีอิทธิพลด้วยนะครับ เพราะท่านก็เป็นนักเลงเก่าท่านก็ยอมรับ เพราะฉะนั้นนักเลงก็ต้องสามารถปราบนักเลงได้ ผู้มีอิทธิพลก็สามารถปราบผู้มีอิทธิพลได้ก็ติดตามผลงานคุณชาดากันต่อไปนะ ส่วนสวเนี่ย ก็ <coughs> วิพากษ์วิจารณ์ คุณชาดา ทำนองว่าเป็นผู้มีอิทธิพล ผมก็อยากจะถามกลับนะครับ ว่าสวทุกวันเนี่ยเป็นผู้มีอิทธิพลไหม เช่น สวบางคนแถวแถววัดบางคลาน อันนั้นน่ะ นะ ก็ แสดงอาการต่างๆทำเป็นนักเลง จะตบพระจบเจ้าวาดบ้าง นะเจ้าวาดจะเข้าวัดเข้าวาก็ ไม่ยอมให้เข้าวัด นะครับ มีคำพิพากษาแล้วก็ยังไม่ยอมเนี่ย ไอ้แบบนั้นนะเรียกว่าผู้มีอิทธิพลไหมสวประเภทนั้นนะ นะครับนะสวนะที่แถวแถววัดบางคลาน ประพฤติตนพูดจาเดี๋ยวตบเลยอะไรเงี้ยนะ นะ นะครับ กริยาอาการเนี่ย แบบนั้นอ่ะทั้งตำรวจทั้งฝ่ายปกครองไปก็ พระยังเข้าวัดไม่ได้อย่างนั้นเรียกผู้มีอิทธิพลไหมครับ นะก็ฝากนะสวประเทศไทยเนี่ยไม่ได้มาจากการเลือกตั้งมาจากการแต่งตั้ง จากประยุทธ์กับประวิตร ซึ่งมาจากการยึดอำนาจ นะไม่ได้มาจากประชาชน วันๆนะครับจะไปวิพากษ์วิจารณ์คุณชาดาเป็นผู้มีอิทธิพลผมถามว่าสวแถวบางคลาน วัดบางคลานพิจิตรเนี่ยอยากจะตั้งคำถามมายังสวว่าแบบนี้เรียกว่าผู้มีอิทธิพลไหม มีคนก็ไปร้องเรื่องจริยธรรม เนี่ยไปร้องเรื่องจริยธรรม ก็บอกว่าอะไร พฤติกรรมของสวแถวแถววัดบางคลานพิจิตร ไม่ถือว่าผิดจริยธรรมจุกรูโอ้ ทำขนาดนั้นยังไม่ผิดจริยธรรมเลยแบบนี้เรียกว่าผู้มีอิทธิพลหรือไม่ ฝากชาดาจัดการด้วย นะ นะฝากด้วยนะครับคุณชาดา นะฝากจัดการ นักเลงโตแถวแถววัดบางคลานด้วย เป็นสวด้วย <coughs> ลองไปดูสิทำไมไม่มีใครทำอะไรก็ได้เลย <coughs> ร้องเรียน วุฒิสภาก็มีมติว่าเขาเป็นสวคนดีจุกรูสวคนดีแถวแถววัดบางคลานไปดูหน่อย นะครับจริงไหมครับพี่น้องประชาชนที่เคารพ ทำอะไรไม่ได้เลยสว นะ ดำเนินคดีอะไรก็ ไม่ได้ครับ จริยธรรมก็ไม่ผิด ไปร้องเรียนก็ ไม่เป็นไรครับ นะสวอีกคนหนึ่งก็เหมือนกันครับ ที่เป็นคู่กรณีผมก็เหมือนกัน อันนั้นก็มีคนไปร้องเรียนเกี่ยวกับเรื่องจริยธรรมก็ยังไม่มีอะไรคืบหน้า และได้ข่าวว่าสวคู่กรณีผมเนี่ย ที่ฟ้องผมว่าหาว่าผมหมิ่นประมาทก็ไปฟ้อง ทนายอะไรอ๋องบุรีรัมย์หรืออะไร ทนายอั๋นเนี่ย อั๋นบุรีรัมย์ เมื่อวานไปเจอทนายสวเขาบอกว่าศาลยกฟ้องคดีหมิ่นประมาทไปแล้วนะ ไปฟ้องทนายอั๋นว่าหมิ่นประมาทสวสวเหมือนกันเนี่ยสวประเภทปากดีทั้งนั้นนะ ปากดีวิจารณ์พรรคก้าวไกลวิจารณ์พิธาวิจารณ์ได้ครับวิจารณ์คนอื่นได้ พอโดนทนายเดชากับ ทนายอั๋นบุรีรัมย์วิพากษ์วิจารณ์ฟ้องหมิ่นประมาทปรากฏเมื่อวานไปเจอทนายความของสวคู่กรณีผม ศาลอาญา อาญาอะไรวะ อาญาตลิ่งชัน ยกฟ้องข้อหาหมิ่นประมาททนายอั๋นบุรีรัมย์ไปแล้ว เหลือแต่ข้อหาดูหมิ่นเล็กๆน้อยๆความผิดลหุโทษ นะ เพราะฉะนั้นก็ฝาก <coughs> ฝากไปยัง <coughs> สว สวปากดีทั้งหลายปากดีวิจารณ์ประชาชน วิจารณ์พรรคก้าวไกลวิจารณ์พิธาวิจารณ์อยู่นั่นน่ะ ไม่ใช่หน้าที่อะไรตัวเองเลยวิจารณ์ชาดา วิจารณ์พรรคก้าวไกลวิจารณ์พวกด้อมส้ม วิจารณ์คนนั้นคนนี้ไปทั่วไปหมดแหละ นะแต่พอตัวเองโดนวิพากษ์วิจารณ์ฟ้องหมิ่นประมาท และสุดท้ายศาลก็บอกแล้วมันไม่หมิ่นประมาท สว กินเงินเดือนประชาชนใครจะวิพากษ์วิจารณ์ก็ได้ผมจะวิจารณ์ก็ได้ผมไม่กลัวหรอกโดนฟ้องหมิ่นประมาท นะของทนายอั๋นศาลก็ยกฟ้องไปแล้ว เหลือแต่คดีดูหมิ่นเล็กๆน้อยๆ นะ ก็โทษปรับ <coughs> ไม่มีติดคุกติดตารางหรอก ไม่รู้ว่าทนายอั๋นบุรีรัมย์จะฟ้องกลับหรือเปล่าเห็นได้ข่าวว่าอาจจะมีการฟ้องกลับเพราะเป็นการฟ้องร้องอะไรที่มันเกินจริง การกลั่นแกล้งผู้อื่นฟ้องร้องเกินจริงนะครับ มันก็คือการฟ้องเท็จครับ เขาเขาเป็นการดูหมิ่นใช้คำหยาบไปฟ้องว่าหมิ่นประมาทโทษจำคุกสองปีจากหนึ่งเดือนเป็นสองปีก็ระวังจะโดนฟ้อง ฟ้องกลับข้อหากลั่นแกล้ง ฟ้องโทษหนักเกินไป นะก็ดูนะครับว่าทนายอั๋นบุรีรัมย์จะฟ้องกลับไหม ส่วนของผมก็สู้กันต่อไปผมก็ฟ้องสวครับ ไปยืนแถลงข่าวด่าประชาชนว่าเป็นอันธพาล ด่าผมเป็นอันธพาล ด่าเป็นพวกทำลายชาติทำลายสังคมอะไรผมฟ้องเรียบร้อยแล้วรอฟังคำสั่งมีมูลหรือไม่ นะครับ <coughs> แล้วก็เมื่อวานอีกเรื่องครับสวคนดีครับ ถูกตำรวจกล่าวหาว่าสมคบกันฟอกเงินแล้วก็ยาเสพติด โทษสูงสุดประหารชีวิต ตาม ประมวลกฎหมายยาเสพติดมาตราหนึ่งร้อยยี่สิบเจ็ดประกอบมาตราหนึ่งร้อยสี่สิบห้า นะครับ ใครอยากจะรู้รายละเอียดเนี่ยเข้าไปใน Google และพิมพ์คำว่าประมวลกฎหมายยาเสพติด มาตรา มาตรา หนึ่งร้อยสี่สิบห้า ประกอบมาตรา หนึ่งร้อยยี่สิบเจ็ดอะไรประมาณนี้นะลองเข้าไปดูนะ นะครับสวคนดีครับ นะครับ ถูกตำรวจออกหมายเรียก นะตำรวจก็ขออนุญาตออกหมายเรียกไปยัง วุฒิสภา ปรากฏ ก็มีการประชุมวุฒิสภาสวคนดีครับ ยืนแถลงนะครับผมโดนกลั่นแกล้ง โดนใส่ร้าย ว่าสมคบกันฟอกเงินค้ายาเสพติด ผมถูกใส่ร้ายผมไม่ได้ทำผิดพูดไปสะอึกสะอื้นไปนะครับผมก็ดูแล้วน่าสงสารมากเลยท่านสวคนดีครับ นะปรากฏมติ ของวุฒิสภา ท่วมท้นครับ ไม่อนุญาต ให้ส่งตัวสว ไปดำเนินคดีข้อหาฟอกเงินและก็ ยาเสพติด นะครับ สังคมก็เลยถามว่าเฮ้ย แบบเนี้ย นะ พฤติกรรมแบบนี้เขาเรียกว่า อุ้มสวหรือเปล่า แบบนี้เรียกว่าเป็นมาเฟียไหมเป็นผู้มีอิทธิพลไหมเป็นผู้อยู่เหนือกฎหมายไหม ช่วยพวกพ้องหรือไม่ โรมรังสิมันบอกว่าเฮ้ยแบบนี้เป็นการอุ้มไหมทำให้กระบวนการมันล่าช้าหรือเปล่า นะอ้างเอกสิทธิ์ตามรัฐธรรมนูญรัฐธรรมนูญบอกว่าระหว่างสมัยประชุม นะจะออกหมายจับ จะควบคุมตัวจะออกหมายเรียกสว ไปดำเนินคดีหรือไปสอบสวนไม่สามารถทำได้ ยกเว้นสองประการ หนึ่ง วุฒิสภาอนุญาต สองจับกุมความผิดซึ่งหน้า กรณีนี้ วุฒิสภามีมติท่วมท้นไม่อนุญาต ให้ออกหมายเรียกสวคนดีจุกรู ข้อหายาเสพติดและฟอกเงิน วุฒิสภามีมติไม่อนุญาตและกรณีนี้ไม่ใช่การกระทำความผิดซึ่งหน้า นะครับ พี่น้องประชาชนที่เคารพรักครับ พี่น้องประชาชนที่เคารพรักครับ พี่น้องประชาชนคิดอย่างไรสวคนดีถูกกล่าวหาสมคบคดีฟอกเงินตามประมวลกฎหมายยาเสพติดมาตราหนึ่งร้อยยี่สิบเจ็ด นะและ มาตราหนึ่งร้อยสี่สิบห้าโทษถึงขั้นประหารชีวิตนะครับ เป็นคดีร้ายแรงครับ แต่ปรากฏว่า วุฒิสภาอุ้มไว้ครับ ไม่อนุญาตให้ส่งตัวครับ ไม่อนุญาตให้ออกหมายเรียกครับก็คือดำเนินคดีไม่ได้คดีความก็ล่าช้า นะนะครับ อันนี้ก็เป็นลักษณะของสวนะครับ แบบนี้เขาเรียกว่าสวคนดี ถ้าไปบอกว่าเป็นสวคนเลวก็เป็นไงฟ้องอีกเพราะว่าสวคนดีเนี่ย ที่โดนข้อหาสมคบฟอกเงินเนี่ย นะครับโดนกล่าวหาเนี่ย ก็ไปฟ้อง นะอัจฉริยะ ไปฟ้องคุณโรมเป็นคดีครับวิจารณ์ไม่ได้เลยนะสวเนี่ยสวในยุคปัจจุบันนี่ใจแคบครับอย่างผมเนี่ยผมก็วิจารณ์เขาบอกว่ากินเงินเดือนภาษีแต่ไม่เห็นหัวประชาชนก็ไปฟ้องครับ ก็เดี๋ยวผมก็จะสู้คดีครับ ถ้าผมชนะคดีเดี๋ยวผมก็จะฟ้องกลับเพิ่ม เป็นสวแต่ไม่อดทนต่อกระแสสังคมทั้งๆที่ข้อบังคับว่าด้วยประมวลจริยธรรมเขียนไว้ชัดเจนว่าเป็นสวต้องอดทนต่อกระแสสังคมแต่พวกเขาเหล่านั้นอดทนไม่ได้ วิจารณ์คนอื่นได้วิจารณ์ก้าวไกลได้แต่โดนวิจารณ์ไม่ได้ นะแค่บอกว่าไม่เห็นหัวประชาชน ฟ้องประชาชนไปใช้สภาแถลงข่าวนะ ด่าประชาชนไอ้พวกนี้ก็พวกโง่ อันธพาลทำลายชาติผมฟ้องมันกลับไปเรียบร้อยแล้ว นะ กินเงินเดือนภาษีแต่ไปวิพากษ์วิจารณ์ฝ่ายค้านวิจารณ์วิจารณ์อยู่พรรคเดียวพรรคอะไร ก้าวไกล นะเพราะอะไรอคติไม่ชอบส่วนตัว นะครับมันไม่ใช่หน้าที่สวสวต้องเป็นกลางทางการเมืองสวต้องเป็นกลางทางการเมืองจำไหม ไม่ใช่แบบนะไปสอใส่เกือก ไปเสือกเรื่องของพรรคก้าวไกลพิธาไม่ต้องเสือกเขา ไม่ต้องเสือก ฝากสวด้วยนะบางคนบางท่านไม่ต้องเสือก อีกไม่กี่เดือนก็หมดสภาพแล้ว เดือนพฤษภาปีหน้าเนี่ยนี่เดือนอะไรอ่าตุลาเนี่ยพฤศจิกาธันวาอีกเจ็ดเดือนก็หมดสภาพแล้ว ก็จะกลายเป็นพวกแก่ๆเฒ่าๆไร้ราคาไร้ค่า ถึงตอนนั้นก็ไม่มีใครก็ไม่สนใจมึงหรอก นะไปกินข้าวตามร้านอาหารเนี่ย นะบางร้านอาหารก็เฉดหัวไล่ไปเหมือนกับสว บางคน ไปกินข้าวที่ประเทศไอซ์แลนด์ นะ เขาเจ้าของร้านเขาก็เชิญมาไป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 รับประทานที่อื่นที่นี่ไม่ต้อนรับ เชิญไปกินที่อื่นครับ เมืองไทยเนี่ยต่อไปมันก็เป็นอย่างนั้นแล้วเพราะเห็นหน้าไอ้คนพวกนี้ที่ชอบวิจารณ์พรรคก้าวไกล นะวิจวิจารณ์เสียเสียหายหาย ว่าเขาเนี่ยระวังนะฮะ เข้าผิดร้านเนี่ยเขาจะตะเพิดไปเหมือนในต่างประเทศ นะ นะของผมเนี่ยก็ไม่มีสวมาแล้ว ถ้าสวที่เป็นข่าวไอ้ที่ชอบอ่าหิวแสงเนี่ยถ้ามา ร้านอาหารพรรคพวกผมผมบอกไว้แล้ว ช่วยบอกครับเชิญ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 ไปกินร้านอื่นครับ เชิญกินร้านอื่นครับ ร้านนี้เราไม่ต้อนรับ เหตุที่ไม่ต้อนรับเพราะอะไรเพราะคุณไม่เป็นประชาธิปไตยคุณกินเงินเดือนจากภาษีอากรของประชาชนแต่คุณไปไปวิจารณ์ก้าวไกลไปว่าเขา พรรคอื่นไม่ว่า ว่ามันพรรคเดียวเนี่ย นะพฤติกรรมของคุณเนี่ยมันไม่ไม่เหมาะสมจะเป็นสว นะครับอันนี้ก็ฝากไว้จริงไหมครับพี่น้องครับใครเห็นด้วยกับผมก็กดไลค์กดแชร์ นะครับเราก็มาให้ความรู้กันยามเช้านะครับพี่น้องครับ นะ นะนะครับว่ากันไปครับ เรื่องต่อไปก็เป็นเรื่องของอดีตรัฐมนตรีเคยเป็นนายกนายกนายก เทศมนตรี ปรากฏไปขออนุญาตปรากฏไปเซ็นอนุญาตให้มีการสร้างคอนโดห้าสิบกว่าชั้นที่พัทยา โครงการดังเลยจำได้ไหม นะแล้วก็ปรากฏว่าห้าสิบกว่าชั้นเนี่ยไอคอนโดเนี่ยมันบังเขาพระตำหนัก ดังวิวทิวบังบทบังทิวทัศน์ของเมืองพัทยาหมด เป็นการกระทำที่ ไม่ชอบด้วยกฎหมาย และก็โดน แจ้งข้อกล่าวหาว่าปฏิบัติหน้าที่โดยไม่ชอบหรือทุจริต ปรากฏว่าไออดีตนายก เทศมนตรี แถวแถวพัทยาเนี่ย แล้วก็เป็นอดีตรัฐมนตรีพอรู้ว่ามีหมายจับเพ่นหนีไปอยู่ต่างประเทศ นะพอรู้ว่าคดีขาดอายุความกลับมาแล้วก็โดนรวบเมื่อวานนี้ที่สนามบิน นะมามอบตัวเพราะอะไรปรึกษาทนายแล้วมันมีคำพิพากษาฎีกา ถ้าขาดอายุความแล้วก็ทำอะไรไม่ได้สิทธิ์ในการดำเนินคดีอาญาระงับแต่ปรากฏว่าศาลทุจริตภาคสองไม่ยอมครับออกหมายจับครับ พามาส่งตัว พร้อมสู้คดีเพราะอะไรเพราะรู้อยู่แล้วว่าคดีขาดอายุความ พี่น้องครับ ประเทศไทยเนี่ยอดีตรัฐมนตรี นายกอบตนายกเทศมนตรีสสสวถ้ามันรู้ว่ามันมีหมายจับมันก็หนีออกนอก ถ้ามันรู้ว่าศาลจะจำคุกมันก็หนีออกนอก นะครับ ดังนั้นโอกาสในการดำเนินคดีกับพวกนักการเมืองเนี่ยไม่ว่าจะระดับชาติท้องถิ่นเนี่ยดำเนินคดีแย่ยากมากเพราะไอ้พวกนี้มันนกรู้ ตำรวจก็ไม่ก็ไม่สามารถจะไปสืบสวนจับกุมมันได้ เพราะอะไรเพราะตำรวจก็อยู่อยู่ใต้นักการเมือง นะ ทุกวันนี้ตำรวจอยู่ใต้นักการเมืองเพราะ กฎหมายตำรวจฉบับปีหกห้าใหม่ล่าสุดแก้ไขคนเสนอชื่อผบตรคือนายก ก็คือนักการเมือง กฎหมายเก่าปีสี่เจ็ดคนเสนอชื่อคือผบตรมันต้องแก้กฎหมายตำรวจ อย่าให้การเมืองเข้าไปยุ่งกับตำรวจ <coughs> แค่นี้จบ ให้ตำรวจเขาแต่งตั้งโยกย้ายกันเองทุกวันนี้นักการเมืองก็เป็นไงมีบทบาท กูต้องการผู้บัญชาการคนนี้กูต้องการผู้กำกับคนนี้ไปดูแลพื้นที่กู นะเอ่ออะไรต่างๆอย่างเงี้ย ก็เป็นการใช้อิทธิพล ใช้การวิ่งเต้นซื้อขายตำแหน่งถ้าไม่ซื้อขายตำแหน่งก็ใช้วิธีการว่าเอ่อเองต้องเป็นลูกน้องข้า นะนะข้าจะย้ายเองมาเป็นผู้กำกับในพื้นที่ของข้าเองต้องคอยดูแลผลประโยชน์ทางการเมืองผลประโยชน์ส่วนตัวให้กับข้า นี่แหละครับกฎหมายตำรวจมันต้องมีการแก้ไขปรับปรุง ไม่ควรให้นักการเมืองเข้าไปแต่งตั้งเสนอชื่อนายก อย่างการแต่งตั้งที่ผ่านมาเนี่ยก็ไปเสนอชื่อผบตร อันดับสี่อาวุโสน้อยสุดแทนที่จะเสนออันดับหนึ่งอย่างเงี้ยมันก็เกิดการวิพากษ์วิจารณ์จน เสรีพิสุทธิ์ต้องไปแจ้งความ จับนายกจับผบตรจับเอ่ออะไร คณะกรรมการกตลนะครับอันนี้ก็เป็นเป็นเรื่องที่เรื่องของเรื่องระบบคุณธรรมและธรรมาภิบาล ก็เล่าให้พี่น้องประชาชนได้ทราบ นะ นี่แหละครับปัญหาบ้านเมืองเราเนี่ยความเป็นธรรมไม่มีนะครับ เป็นอดีตนายกรัฐมนตรีมีคดีทุจริตคอร์รัปชันติดคุก สามสี่ คดี หนีคดีไปตั้งสิบเจ็ด สิบแปด สิบหก สิบเจ็ดปีกลับมาก็ได้รับการลดโทษ เพราะมีอำนาจทางการเมืองมีเงินมีทองพอหลังจากนั้น ศาลจำคุก นะ ก็ไม่ยอม นะไม่ยอมติดคุก ไปนอนโรงพยาบาลตำรวจอยู่ชั้นสิบสี่ ความเหลื่อมล้ำครับ ความเหลื่อมล้ำมันยังมีอยู่จริงครับ <coughs> ก็ฝากพรรคเพื่อไทยนะ นะคุณโทนี่เนี่ย นะไม่ยอมไปนอนคุกนอนโรงพยาบาลเนี่ยถือเป็นความเหลื่อมล้ำหรือไม่แสดงให้เห็นว่า ทำผิดแล้วไม่ต้องติดคุกใช่ไหม ถ้ามีอิทธิพลทางด้านการเมืองถ้ามีเงินมีเส้นไม่ต้องติดคุกใช่หรือไม่ ก็ฝากนายกเศรษฐานะครับ เรื่องแบบเนี้ย มันพอเราหาเสียงไปแล้วถ้าเราไม่ทำสมัยหน้าก็สูญพันธุ์ พรรคเพื่อไทยสูญพันธุ์แน่ทุกคนอยากได้เงินครับ หนึ่งหมื่น บาทเพราะคนจนหรือคนมีรายได้น้อยในประเทศมีมาก ดังนั้น ทุกคนก็อยากได้เงิน หนึ่งหมื่น บาท แต่ว่า เราต้องดูว่าประเทศเรานั้นมีเงินเพียงพอที่จะเอามาแจกหรือไม่ อันนี้ก็ฝากนะครับ นะฝากนายกเศรษฐานะครับถึงแม้หาเสียงไว้แล้วเนี่ยต้องดูว่าประเทศประเทศไทยมีเงินมาแจกไหมตอนนี้บ้านเมืองวิกฤตจนถึงขนาดต้องกู้เงินมาแจกหรือไม่กระตุ้นเศรษฐกิจระยะสั้นคุ้มค่าไหมฝากไปคิด <coughs> ผมเข้าใจว่าคนไทยส่วนใหญ่รายได้น้อย ยากจน แต่คราวนี้นะครับ ถ้าอยากแจกจริงๆนะครับก็คิดให้คุ้มคิดให้ดีนะคุ้มค่าไหม และที่สำคัญ ไม่จำเป็นต้องแจกทุกคนอย่างผมเนี่ยไม่ต้องแจกไม่ต้องเอามาให้ผม นะแจกเฉพาะคนยากคนจนครับ <coughs> แจกเฉพาะคนยากคนจน คนไม่มีเงินเนี่ย นะหรือจะแจกเฉพาะคนที่เลือกพรรคเพื่อไทยก็ได้ นะครับคือไม่ต้องไปแจกทุกคน นะครับ นะแจกเฉพาะคนที่จนจริงๆคนที่ลำบากคนที่คนชั้นกลางคนระดับสูงไม่ต้องไปแจกเขาแล้วครับ ประเทศเรายากจนครับ ผมไม่คัดค้านเรื่องการแจกเงินแล้วครับแต่แจกเฉพาะคนที่ยากจนคนที่เดือดร้อนคนที่เปราะบางคนที่จำเป็นต้องได้เงินได้ทองนี่ก็ฝากนะครับ ไม่ต้องแจกทุกคนครับเพราะประเทศเรายากจนไม่ใช่ประเทศร่ำรวย และไม่มีประเทศไหนที่แจกเงินแล้วทำให้คนรวยขึ้นไม่มี นะครับแล้วคนรวยคนชั้นกลางเนี่ยแจกไปเขาไม่ได้ไปใช้หรอกอย่างผมเนี่ย ผมก็มีเงินฝากประจำ เงินในบัญชีฝากประจำของผมก็มีเพราะฉะนั้นถ้ารัฐบาลมาแจกให้ผมหมื่นหนึ่งผมก็ไม่ได้ใช้อ่ะมันก็ไม่ได้ไปหมุนเวียนอะไร ก็ฝากนายกเศรษฐา แล้วก็ฝาก นายกทักษิณนะครับนายกตัวจริงที่นอนอยู่ชั้นสิบสี่อ่ะถึงแม้คุณหาเสียงไว้เนี่ยคุณแจกเฉพาะ คนยากคนจนคนเดือดร้อน ไม่ต้องมาแจกคนชั้นกลางไม่ต้องมาแจกคนรวยคนมีตังค์ นะครับเพราะประเทศเรายากจน ถ้าประเทศเราร่ำรวยเนี่ยเราแจกไม่เป็นไรอันนี้เราต้องไปกู้หนี้ยืมสินมา หนี้สินมันก็มากขึ้นมากขึ้นและก็ต้องฟังนัก เสียงส่วนใหญ่ต้องการเงินผมเข้าใจครับคนจนคนรายได้น้อยในประเทศต้องการเงินถูกต้องครับ คุณจะต้องตอบว่า ก็คุณก็แจกเฉพาะคนจนไปคนที่ต้องการเงินแต่ไม่ควรแจกคนรวยคนชั้นกลาง เขาไม่ได้ต้องการเงินและเขาไม่ได้และมันแล้วก็มันเป็นการเกินความจำเป็น นะครับรับรองครับ คุณก็แจกเฉพาะคนยากคนจนและคนเดือดร้อนเนี่ยสมัยหน้าก็เลือกเพื่อไทยเข้ามาเพราะ เงินที่คุณแจกมันก็คือการซื้อเสียงล่วงหน้าใช่หรือไม่ มันเป็นการตอบสนองทางการทางการเมืองเท่านั้นหรือไม่ผมไม่ค้านนะครับอยากแจกแจกไปแต่ไม่ต้องแจกทุกคน นะประเทศเราไม่ได้รวยจนถึงขนาดต้องกู้เงินมาแจกทุกคนนะครับลองไปทบทวนดูแล้วก็ฟัง ฟังเสียงคัดค้านจากนักเศรษฐศาสตร์ซึ่งเขามีความรู้ เขาอาจจะเป็นคนส่วนน้อยแต่เขามีความรู้ทางด้านการเงินด้านเศรษฐศาสตร์ อยากให้ฟังนะครับท่านนายก ผมไม่ได้ด่าอะไรเศรษฐานะผมเห็นเห็นด้วยเศรษฐาเป็นคนขยันนะ แต่ผมไม่รู้ว่าเขามีอำนาจจริงหรือเปล่า แต่ผมเชื่อคนที่มีอำนาจจริงคือทักษิณ นะคอยบงการเศรษฐาอยู่เบื้องหลังลองไปคิดดูนะครับสิ่งที่พี่น้องประชาชนเขาตั้งตั้ง ตั้งข้อสังเกตหรือคัดค้านเนี่ยฟังเขาบ้าง เราเป็นนายกของประชาชนทุกคน คนเลือกเพื่อไทยมาเนี่ยสิบกว่าล้าน สิบล้านเสียงคนเลือก พรรคการเมืองอื่นที่เป็นฝ่ายค้านก็เกือบยี่สิบล้านเสียงเพราะฉะนั้น ฟังเสียงเขาด้วย ฟังเสียงเขาแจกเฉพาะคนที่เดือดร้อนพี่น้องประชาชนเห็นด้วยไหม แจกเฉพาะคนเดือดร้อนฝากด้วยนะครับ นะเงินมันเยอะ นะแล้วก็เป็นหนี้เป็นสินเยอะ นะ คนที่ต้องใช้หนี้คือใครประชาชนครับ นะนะครับฝากด้วยเข้าใจว่าหาเสียงไว้ต้องทำ นะแต่ไม่จำเป็นต้องทำทุกอย่างทำเท่าที่ประเทศชาติไม่เสียหายนะครับเข้าใจว่าคนส่วนใหญ่ยากจนในประเทศเรา ฝากข้อคิดไว้ แค่นี้อีกเรื่องหนึ่งก็คือเรื่องเยาวชนกระทำความผิด นะครับเยาวชนกระทำความผิดกรณี นะกรณีเยาวชน นะหรือว่า คนอายุประมาณ สิบแปด สิบเก้าเนี่ยที่เป็นพม่าเนี่ย นะไปฆ่าอดีตทูตตายเนี่ยแล้วก็หลบหลบหนีกลับประเทศไปแล้ว สมัยนี้เยาวชนกระทำความผิดเยอะ ถามว่ากฎหมายทุกวันนี้แรงไหมแรงครับ นะครับ เราจะเพิ่มเพิ่มกฎหมายให้ลงโทษเยาวชนมากขึ้นไม่เกิดประโยชน์ครับการเพิ่มโทษไม่ได้มีผลต่อพฤติกรรมของเยาวชน นะครับเขาทำรายงานวิจัยกันมานานแล้วครับทั่วโลกครับบางคนก็บอกเพิ่มโทษเพิ่มโทษ ไม่ไม่เกิดประโยชน์ครับการเพิ่มโทษลงโทษเด็กหรือเยาวชนไม่เกิดประโยชน์ หลักสากล เด็กและเยาวชนควรได้รับการแก้ไขไม่ใช่ได้รับการลงโทษ ต้องไปโทษพ่อแม่ผู้ปกครอง ที่ให้เขาเกิดมาต้องเอาใจใส่เลี้ยงดูให้มากขึ้น เพราะฉะนั้นฝากผู้ปกครอง ใครมีบุตรหลาน ก็ ต้อง นะครับก็ต้องไปดูแลบุตรหลาน นะครับให้มากขึ้น นะ ถ้าจะออกกฎหมายมา กำหนดโทษไปกำหนดโทษพ่อแม่ผู้ปกครองดีกว่า เพราะว่าเขามีหน้าที่โดยตรง นะครับจะไปเพิ่มโทษเด็กไม่เกิดประโยชน์นะ นะถ้าพ่อแม่มีเวลา อยู่กับลูกมีเวลาดูแลลูกใส่ใจมากขึ้น ไม่มีช่องว่าง ปัญหาเยาวชนกระทำความผิดมันก็จะน้อยลงไปเองอันนี้เป็นรายงานวิจัยทั่วโลกครับ นะการเพิ่มโทษไม่ได้ทำให้ให้การกระทำความผิดน้อยลงยกตัวอย่างยาบ้า ยาบ้าคดีข่มขืนเหมือนเดิม ไม่มีอะไรลดลงครับ นะ นะครับเหมือนเดิมครับให้โทษประหารชีวิตก็ไม่ไม่ลดลงยาเสพติดก็ไม่ลดลง นะทุจริตคอร์รัปชันประหารชีวิต ไม่มีอายุความ ก็ไม่ลดลงครับก็การโกงชาติบ้านเมืองก็เยอะแยะทุกวันนี้กฎหมายทุจริตไม่มีอายุความนะครับ ทุกวันนี้ คดีทุจริตไม่มีอายุความหนีคดีก็นะไม่นับอายุความ หยุดนับเลย นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยการเพิ่มโทษไม่ได้ทำให้การกระทำความผิดลดลงอันนี้ก็เรียนให้พี่น้องประชาชนได้ทราบ พี่น้องประชาชนครับ ใครมีปัญหาข้อกฎหมายคดีความไม่คืบหน้า หรือไม่ได้รับความเป็นธรรมถูกกลั่นแกล้ง นะ สอบถามมาที่ทนายคลายทุกข์ได้ทาง Facebook YouTube TikTok มีหมดนะเบอร์โทรก็พิมพ์ชื่อทนายเดชาก็ขึ้นนะพิมพ์ทนายคลายทุกข์ก็ขึ้นทั้ง Facebook ทั้ง YouTube ทั้ง TikTok ทั้ง Google นะนะครับได้หมดครับ นะเรายินดีให้คำแนะนำยินดีให้คำปรึกษาทีมงานทนายคลายทุกข์มีเยอะแยะนะ ยินดีนะครับอันไหนถ้าเราอยากจะ ออกทีวีออกสื่อออกอะไรต่างๆก็ประสานงานมาเราส่งต่อสำนักข่าวให้ นะครับยินดีที่จะเป็นสื่อกลางนะครับ นะ นะฮะก็สอบถามติดต่ออะไรกันมาได้ยินดีนะครับ นะฮะก็เรียนให้พี่น้องประชาชนเพื่อทราบ นะครับนะว่าทนายคลายทุกข์นะนะเพจทนายคลายทุกข์ก็สามารถให้คำแนะนำเบื้องต้นได้ นะครับนะ เอาละครับตอนนี้ผมมาถึงจังหวัดชลบุรีแล้ว เดี๋ยวจะเข้าศาลแขวงชลบุรีครับ ก็ไปว่าความคดีหมิ่นประมาทคดีดูหมิ่นแล้วก็คดีพรบคอมแล้วก็คดี ผิดกฎหมาย นะครับเนื่องจากว่าไปเป็นเจ้าหนี้แล้วไปโพสต์ประจานเขา นะครับ ทำให้เขาได้รับความเสียหายก็ฟ้องเราเป็นทนายความจำเลยก็ต้องไปเจรจาไป พูดคุยกับเขา ถ้าเจรจาพูดคุยกันได้ก็จบพูดคุยไม่ได้ก็สืบพยานไป ก็ฝากนะครับ นะ พวกครูบาอาจารย์นะครับ โดยเฉพาะคู่กรณีของคุณหนุ่มกรรชัยนะครับชอบไปวิพากษ์วิจารณ์คุณหนุ่มกรรชัย ว่าเป็นมาเฟียโซเชียลหยุดเถอะครับหลายคดีแล้ว นะครับผมเชื่อว่าคุณฟังอยู่เพราะคุณเป็น เอฟ ซี ตัวยงเลย นะ ก็ฝากไว้ อย่าเที่ยวไปหมิ่นประมาทคนอื่นหมิ่นประมาทหลายๆคดีนี่อาจจะติดคุกได้นะเพราะศาลท่านจะมองว่าพฤติกรรมซ้ำซาก พฤติกรรมซ้ำซากก็ฝากไปถึงครูบาอาจารย์ที่เป็นคู่กรณีของคุณหนุ่มกรรชัยนะครับ อย่าไป วิพากษ์วิจารณ์หมิ่นประมาทหนุ่มกรรชัยนะครับ <coughs> เขาฟ้องคุณไปสองคดีแล้ว แล้วก็แจ้งความอีกห้าหกคดีเท่าเท่าเขาบอกผมมาหนุ่มกรรชัยก็ฝากว่าครูบาอาจารย์ที่ชอบไปหมิ่นประมาทหนุ่มกรรชัยอ่ะระวังนะ หลายๆคดีเข้ามาเนี่ยติดคุกนะ เพราะศาลมองดูว่าอะไร เอ้ยมีพฤติกรรมซ้ำซาก นะครับ นะเป็นครูบาอาจารย์ก็เอาเวลาไปสอนหนังสือนะครับไม่ใช่มาหมิ่นประมาทหนุ่มกรรชัยหนุ่มกรรชัยก็ฝากมานะครับขออนุญาตพูดแทนหนุ่มกรรชัยเลย นะเป็นครูบาอาจารย์เอาเวลาไปสอนหนังสือ อย่าเที่ยวไปหมิ่นประมาทหนุ่มกรรชัยนะครับ นะ
และว้าว ใหม่ล่าสุด
ใครอยากส่งกำลังใจให้ทีมข่าว Bright ที วี
ปุ่ม Super Thanks หรือปุ่มขอบคุณ
ฟีเจอร์ใหม่ของทาง YouTube ได้ทางด้านล่างขวามือ Bright TV ขอบคุณค่ะ